กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปนะคะ พี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลไทยนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีห้านะคะ มีห้า มีสาม มีสี่ มีศูนย์ แล้วก็มีเก้า มีเจ็ดนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ วันนี้ วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ เก้า นะคะ เก้ากับเจ็ดนะคะ เราก็มาเจาะเก้ากันนะคะ ก็จะมี เก้าสี่ นะคะ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด นะคะ ส่วนเด่นเจ็ดนะคะ ก็จะมี เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดห้า นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี ห้าสาม สามสี่ นะคะ แล้วก็สามหก สามหก ก็จะมีสามเก้าไปด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า สามเก้า นะคะ แล้วก็จะมี ห้าสอง นะคะ สี่ห้า เจ็ดหนึ่ง นะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ ก็จะมี เจ็ดเจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น เก้า เจ็ด เก้า ห้า นะคะ เจ็ด ห้า ห้า สาม นะคะ แล้วก็จะเป็น เจ็ด สี่ นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า